แม้ว่าจะเป็นช่วงกลางวันแต่ที่ตลาดสดห้วยขวางก็ยังคึกคักค่ะ ประชาชนมาเลือกซื้ออาหารสดไม่ขาดสาย ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าโอดสินค้าแพงขึ้นทำลูกค้าซื้อน้อยลง เช่นแผงนี้จากที่เคยขายได้วันละ 20,000 บาท แต่ทุกวันนี้รายได้หายไปเกือบครึ่ง เจ้าของแผงเผยนะคะว่า ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมายี่ปั๊วทยอยปรับราคาขายส่ง ตนเองจึงต้องปรับราคาตาม ทั้งซอสปรุงรส น้ำมันพืช นมข้นจืด แป้งสาลี ถุงพลาสติก วุ้นเส้น รวมถึงไข่ไก่ และนอกจากนี้ยังมีอีกหลายชนิดจ่อขึ้นราคา แต่ที่ห่วงที่สุดคือสินค้าขายดีของร้านอย่างผงชูรส ที่ไม่ได้ปรับขึ้นราคามานานกว่า 6 ปีแล้ว หากขึ้นราคาลูกค้าคงเดือดร้อนหนัก
ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเนี้ยต่อไปก็จะปรับราคาไหมซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นมาเพดานสุดแล้ว ตัวนำนะฮะในท้องตลาดนี่คือเขาตัวนำนะฮะ ชูรสรสดีเนี่ยเป็นตัวหลักที่สุดเลยนะครับถ้าไปนำเขาเนี่ย ไปหมดเลยนะฮะ
กลัวไหมว่าจะขึ้นราคา
เขาปรับฮะเขามีสิทธิ์ปรับฮะนี่เขาหลายปีแล้วที่เขาไม่ได้เปลี่ยนโลโก้นะฮะ เขาปรับที6 บาท 7 บาทต่อโลนะฮะโมโต้เนี่ย เขาไม่ได้ปรับน้อยนะเขาปรับเยอะนะฮะ
ส่วนสินค้าเกษตรที่อยู่ในช่วงขาขึ้นไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือมะนาวค่ะ แม่ค้าบ่นมะนาวแพงจนไม่กล้าลงของใหม่ ต้องขายที่มีอยู่ให้หมดก่อน บางร้านนะคะ เปลือกมะนาวเหลืองแล้วก็ยังนำมาวางขายแบบลดราคา 50% ค่ะ ที่ตลาดห้วยขวางวันนี้นะคะ ขายมะนาวอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 100 ถึง 110 บาท ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดและความสวยของลูกมะนาวนะคะ อย่างลูกนี้นะคะ ถ้าหากขายเป็นลูกก็ราคาลูกละ 6 บาทถึง 8 บาทนะคะ ทั้งนี้แม่ค้าบอกว่าราคามะนาวยังไม่ถึงกับว่าพีคที่สุดนะคะ เพราะว่ายังสามารถพุ่งสูงกว่านี้ได้อีกค่ะ แม้ราคาจะสูงถึงกิโลกรัมละ100 ถึง 110 บาท แต่ลูกค้ารายนี้ก็ยังเลือกใช้มะนาวสดประกอบอาหาร ประเภทต้มยำและน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เนื่องจากไม่สามารถใช้วัตถุดิบอื่น เช่นมะขามเปียกหรือมะนาวขวดทดแทนได้ เพราะให้รสชาติและกลิ่นหอมที่แตกต่าง
3 โลอย่างต่ำ2 โล 3 โลไหนซื้อ
3 โลเนี่ยค่ะอยู่ได้นานขนาดไหน
ถ้าทำกับข้าวทุกวันก็ไม่ถึงอาทิตย์ บางครั้งก็ไปคั้นทำน้ำ อะไรน้ำผลไม้
แม่ค้าเผยราคามะนาวพุ่งทะลุ100 บาทต่อกิโลกรัมในรอบ 5 ปี และมีแนวโน้มแพงขึ้นอีก โดยเฉพาะในเดือนเมษายน เพราะเป็นช่วงหน้าแล้ง จึงมีผลผลิตออกมาน้อย แต่เมื่อถึงหน้าฝนผลผลิตออกมามากขึ้น ราคาก็จะปรับตัวลงค่ะ ขณะที่กระทรวงพาณิชย์เผย แนวทางแก้ไขปัญหามะนาวแพงเบื้องต้น ได้เพิ่มช่องทางกระจายมะนาวให้ทั่วถึงผู้บริโภค
อย่างมะนาวเนี่ย ช่วงนี้มันกำลังเข้าหน้าแล้งแล้วก็ที่สำคัญคือปีนี้แล้งมาเร็วนะแล้งมาเร็วมากจะเห็นว่ามันแล้งมาตั้งแต่ต้นปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ ทุกหน้าแล้งนะครับมะนาวมันก็จะ มีราคา สูงขึ้นบ้างนะสิ่งที่เราพยายามทำก็คือว่าในทุกๆปีในหน้าแล้งเนี่ยเราก็พยายามที่จะ กระจายมะนาวออกจาก หมายถึงว่าเพื่อให้มะนาวมันไปได้ทั่วถึงนะครับ บางที่มันคือมะนาวมันน้อยอยู่แล้วนะครับในช่วงที่มันช่วงหน้าแล้งเนี่ยเราก็พยายามที่จะ กระจายให้มันไปได้ทั่วๆเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้สามารถซื้อหามะนาวได้แล้วก็ราคาไม่สูงจนเกินไปก็คือ เราก็ไปช่วยในเรื่องของการขนส่งการกระจายสินค้านะครับหลักๆ
อย่างไรก็ดีในเดือนมีนาคมปีนี้ สินค้าเกือบทุกชนิดแพงขึ้น ไม่ใช่ผู้บริโภครู้สึกนึกคิดไปเองนะคะ เพราะเมื่อดูจากข้อมูลของกรมการค้าภายใน ที่เปรียบเทียบราคาสินค้าอาหารสดผักสดของเดือนมีนาคมปี 64 กับมีนาคมปีนี้พบว่าส่วนใหญ่ราคาสูงขึ้น โดยสินค้าหมวดเนื้อสัตว์แพงขึ้นเกือบกิโลกรัมละ 10 บาท ทั้งหมู ไก่ กุ้งส่วนไข่ไก่ก็แพงขึ้นเฉลี่ยฟองละเกือบ 50 สตางค์ค่ะ ส่วนสินค้าหมวดผักสดก็ไม่น้อยหน้า ขึ้นราคาแทบทุกชนิด โดยเฉพาะมะนาวทุกขนาดขึ้นราคาเกือบ 1 บาทต่อลูกค่ะ นอกจากนี้ยังมีสินค้าอีกหลายชนิดที่ผู้ค้าในตลาดสด และร้านค้าโชห่วยแอบปรับขึ้นราคามาบ้างแล้ว เช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบางยี่ห้อ และน้ำมันพืชค่ะ ขณะที่กระทรวงพาณิชย์ยืนยัน ยังไม่อนุมัติให้ปรับขึ้นราคาสินค้าจำเป็น 18 กลุ่ม โดยยังขอความร่วมมือให้ตรึงราคา แต่ทั้งนี้หากต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้นมาก ก็อาจจะต้องมีการพิจารณาเป็นรายสินค้า เพื่อไม่ให้กระทบผู้บริโภค และขณะเดียวกันผู้ผลิตเองก็ยังสามารถอยู่ได้ค่ะ
ค้าซึ่งตรงนี้ก็อยากทำความเข้าใจว่าในเรื่องราคานั้นเนี่ย ถ้าหากว่าต้นทุนการผลิตสูงขึ้นราคาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปได้ตามต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นโดยเหตุโดยผลนะครับโดยความเป็นธรรมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องไม่กระทบไปที่ผู้บริโภคมากนักในส่วนของปริมาณก็เช่นเดียวกันนะครับ สินค้า ก็จะต้องมีปริมาณที่เพียงพอให้กับประชาชนได้บริโภคโดยไม่ขาดแคลน การที่สินค้าจะมีปริมาณเพียงพอนั่นก็คือหมายถึงว่า ในการประกอบธุรกิจเนี่ยเขาก็ต้อง มีผลกำไรที่พออยู่ได้ให้เขาสามารถที่จะ ผลิตสินค้าออกมาได้
ต้องจับตาราคาสินค้ารายวันนะคะว่ามีรายการใดจะปรับขึ้นราคาบ้างเนื่องจากราคาน้ำมันยังอยู่ในระดับสูงยังไม่นับรวมถึงก๊าซหุงต้ม LPG ที่จ่อขึ้นราคาอีก 15 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัมในเดือนเมษายนนี้ส่วนค่าไฟฟ้างวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมก็จะปรับขึ้นตามค่า FT ซึ่งเหล่านี้นะคะล้วนเป็นปัจจัยให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคปรับขึ้นตามไปด้วยค่ะ เยาวลักษณ์โบราณมูลสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน